ครับสวัสดีครับพี่พี่เพื่อนๆทุกท่านนะครับพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะพี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มานะครับพี่พี่ครับ นี่มีดหลวงพ่อเดิม สวยนะพี่นะ พี่ดู ด้ามไม้นะจับเงิน ไปดูปอกครับปอกเป็นกระดูกกรามช้างแกะ นี่ลวดลายพี่นี่รูปเหมือนพ่อเดิมพี่ดูครับ สวยมาก นี่ครับ สวยพี่ นี่ครับ มีดพานช้าง นี่เก่าถึงยุคเลยพี่ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ เก่าถึงยุคดูง่ายๆครับพี่สนิมขึ้นบานเลยเนี่ย เปิดไว้ สองพันห้าร้อย จ้ะพี่ สองพันห้าร้อย บาท น่าใช้ น่าใช้มาก นี่เป็นบุทองครับพี่ ทองคำแท้นะ เนี่ยพันสามพี่ บุทองคำแท้ เมื่อวานมีคนมาต่อขายไม่ได้ครับพี่พันสาม พี่ผมมีวัดระฆังมีอยู่สององค์นะนี่สวยมากๆสวยมากๆครับพี่ พระสมเด็จวัดระฆังนี่อันนี้ แบบนะครับพี่ โอเคอันนี้พิมพ์ใหญ่อกกระบอก เกศทะลุซุ้ม นี่พี่ดูเนื้อหานะ หนึกนุ่มฟูครับแล้วก็ มวลสารเม็ดเล็กๆๆเต็มเลยนี่จะแก่กล้วยตากพี่ พระโซนนี้แก่กล้วยตากแล้วน้ำหนักจะหน่วงมือนะ นี่มวลสารเม็ดเล็กๆเนื้อจะหนึกนุ่มครับ นี่ แถมมวลสารมีเพียบเลย นี่ครับเกศทะลุซุ้มด้วย สวยมากเลยครับพี่ นี่แกะกล้วย สวยจริงครับพี่หกร้อยครับพี่เดี๋ยวจะองค์ที่สององค์ที่สองนี่ นี่อกวีอกวีนะนี่ พิมพ์ใหญ่อกวี เนื้อแบบเป็นเนื้อโซนเดียวกันนะพี่นะ เป็นเนื้อโซนเดียวกันนะมวลสารเพียบเลย ไม่เล็กๆเนี่ยเนื้อหนึกนุ่มนะสวยนะฮะ นี่องค์ที่สอง จะแก่กล้วยตากครับพี่ น้ำหนักก็จะหน่วงมือด้วยแล้วก็หนึกนุ่มฟูสวย นวลตาเลยพี่ นี่ครับ หกร้อยบาท ผมมีตลับด้วยนะ ตลับก็ขายหกร้อย มีเข็มครบเลยเป็นตลับนะ นี่สวยตลับโบราณแบบสวยมากเลยพี่ นี่ ยกสิงด้วยหน้ายกสิง สวยมากเลย หกร้อย นี่ก็เขี้ยวหมูตัน นี่จับเงิน เขี้ยวหมูตันพี่หกร้อย วันละหกร้อยพี่ อันนี้เอาเก้าร้อย นี่น่าเก็บพี่เพราะสนิทเอาเก้าร้อยพอ เป็นไม้แก่โคตรเก่าเลยเอาเก้าร้อย พี่นี่ตัวใหญ่เบอร์เลอร์เลย พอเดิมตัวนี้พันเจ็ด งาแกะ หลากหลายนะหลากหลายพี่ เงินเดือนออกแล้ววันนี้พี่ชอบวันไหนพี่ทักเลยนะ นี่พี่นี่ปิดตานี่น่าใช้ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพี่ นี่ พิมพ์เรือบือเรือบือ องค์นี้เก้าร้อยพี่พิมพ์ใหญ่ยอดนิยมเนี่ย นี่ปิดตาปู่เอี่ยมนะ องค์คดหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานวัดบางกระสอบนะพี่งาแกะนะเนี่ยอย่างสวยอย่างเก่าเลย แบบนี้หายากนะพี่นะ นี่ หลวงพ่อปานวัดบางกระสอบนี่องค์คดสุดยอดแล้ว พันเจ็ด หลวงพ่อหอม หลวงพ่อหอม หลวงพ่อหอมวัดซากหมาก เก้าร้อย เป็นงาแก่แท้ทุกตัวนะ นี่ โคชสิงห์งาแก่ตัวนี้ก็เอาเก้าร้อย พี่ชอบไหนพี่ทักมานะพี่โทรพี่แอดไลน์มาแล้วจ้ะ อันนี้ปู่เอี่ยมวัดโคนอนพี่ปิดตาถอดได้ ไม้แกะอย่างเก่าเลยนี่ลงรักปิดทองเก่าๆเลยปู่เอี่ยมวัดโคนอน ถอดได้นะเอาเก้าร้อยพอเก้าร้อย นี่ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมเอาหกร้อย เขี้ยวเสือแกะ นี่หนุมานถวายแหวนหลวงปู่สุน เอาห้าร้อย เก็บไปทางบวกห้าสิบนะ โอนเงินสดส่งให้ฟรี นี่เสือพระปานเอาหกร้อยพี่นี่สองหน้านี่ หายากสวยเลยหกร้อย นี่เบี้ยแก้พี่ จานเพียบเลย สวย นี่คำว่าหมู ดูเนี้ยเก้าร้อยพอเก้าร้อยสวยจริง สวยจริง นี่ จิ้งจกสองหาง งาแกะนะพี่นะ เอาเจ็ดร้อยนี่ หลวงพ่อหน่ายรุ่นแรกเจ็ดร้อย สวยที่สุด นี่ปิดตา ปูนาควัดห้วยจระเข้โอ้สวยที่สุดเลย เอาหกร้อย โอเคหลวงพ่อพ่อเดิมพี่รูปถ่ายโคตรเก่าเลยเพราะรูปถ่ายก็คุ้มแล้ว ด้านหลังมีสิงสามขวัญด้วยเนี่ยชุดนี้เอาเก้าร้อยคุ้มแล้ว สวยพี่ เขี้ยวเสือไฟนี่ เป็นเขี้ยวเจ็ดร้อยพร้อมตลับหนึ่งใบ พระสวยๆทั้งนั้นนะพี่นะ รูปถ่ายปูสุกนี่โบราณเลยพี่ขาวดำ ล็อกเก็ตโบราณเนี่ย หกร้อย นี่ เหรียญน้ำโมตาบอด หกร้อย นี่โคตรเก่าแล้วเก้าร้อยพี่ นี่ ไม้แก่เก่าๆเลยหลวงปู่สุน นี่เอาเก้าร้อยพอ เบี้ยแก้ปู่รอดเอาหกร้อย เก่า ราคาแบ่งปันให้พี่ อี พี เนี้ยสวยทุกเม็ด นี่พระปิดตาอันนี้ไม่รู้ที่ เออพระครูเปิมพระครูเปิม หลวงพ่อเปิม เนี่ยสามร้อย อันนี้ อันนี้อาจารย์หลวงปู่สุข สามร้อยมีสองพิมพ์ไม่ได้นะ นี่อีกหนึ่งองค์ อาจารย์หลวงปู่สุขพี่ สามร้อย องค์ละสามร้อยสี่องค์พันนะพี่นะ พอเดิมขี่ช้าง นี่หล่อโบราณโคตรสวยเลย สามร้อย พอเดิมพิมพ์จัมโบ้หล่อโบราณโอ้สวยมาก สามร้อย นี่ยังเหลือหนึ่งอันนะ พ่อกวยแหวกม่าน สวยที่สุด สามร้อย เออพี่ สมเด็จนี่ พิมพ์ใหญ่อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะหายากนะพี่สวย สวยน่าเป็นหลวงพ่อโบยปลุกเสกกันเนี่ยสวยแบบเนี้ย สามร้อยองค์ละสามร้อยพี่ นี่วัดระฆัง เลี่ยมเก่าเลยพี่ สามร้อย มีพ่อเนียมด้วย เก่าๆแบบนี้เลย สามร้อยองค์ละสามร้อยสี่องค์หนึ่งพันนะพี่นะ อันนี้คดกะลา ได้มาแบบนี้นะสามร้อย พ่อเดิม นกยุงนกยุงสามร้อย หล่อโบราณไม่รู้ที่ สามร้อย พระปิดตานี่เป็นเขี้ยวเสือแกะพระปิดตาอย่างสวยเลยพระเดือพระปาน สามร้อย พระนงเนื้อดิน นี่ จานด้านหลังด้วยสามร้อย ราหูอมจันทร์ สามร้อยโอ้ยโทษที พระสังกัจจายวัดสุทัศน์ สามร้อย นี่ สังกัจจายพ่อเงินสามร้อย หลวงพ่อเนียมพุทโธน้อย สามร้อย พ่อเนียมพุทโธใหญ่ สามร้อยและ นี่เอาตะกรุด เอี่ยมวัดสะพานสูงเอาสามร้อยพอ อี พี นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีนะครับ